ไป
นี
เอ้ย่
แต่ก็อย่างนี้เลย
อ่าฮะ
หวานมากแม่
ว้า Forever
ตบมือกันอีกแล้วจ้าทุกคนเย
ตบมืออีกแล้ว
้กลับมาพบกับทีมของเราแบบนี้ก็คือมีสมาชิกใหม่ด้วยสักนิดนึงแล้วก็แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับพบกับฟุกในช่องSiiWARUแบบนี้แล้วก็
ใบมิ้นค่ะ
ปอยค่ะ
โซเฟีย
เมฆฟ้าค่ะ
แบมค่ะ
เย้
วันนี้ก็รวมตัว react กันอีกแล้ว คือเพลงที่แล้วที่เป็น Black Mamba จะเห็นหน้าเราแค่สามคนแค่นี้
ใช
รอบนี้เราเลยแบบอุ้ยมีความ
่
special เริ่มมีความแบบเรารู้สึกว่าน้องจะปังมากแล้วก็คือทุกคนหลายคนก็จะรู้จักน้องๆ aespa แบบนี้เราก็เลยนัดรวมตัวกัน react แบบนี้กับเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
Forever
ไปดูกันเลยดีกว่า
ดูดี
เพราะ
เริ่ม
กว่า
ว่าทุกคนน่าจะอยากดูแล้ว ตอนไม่ใช่ทุกคนที่กำลังดูอยู่
ใช่
ทุกคนตรงนี้
คนตอนนี้
ใช่
อยากดูแล้ว
หลบ spoil สุด
ไว้เดี๋ยวไปเมาส์กันข้างหลังแล้วกันโอเคนะจ๊ะทุกคน
หลังคลิป
ๆเริ่ม
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
เริ่ม
เสียงฉันต้องดังแน่เลยอะ
อุ้ยดูหนาวดีอ่ะ
ก็ดูละมุนเนาะฉันว่าเพลงเนี้ยนะเขาดันวินเทอร์
มีความนิ่ง ใช่ใช่
เนาะเพราะเพลงที่แล้วมันเป็นคาริน่าไปแล้ว
อุ้ย gishell สวยมาก
สวยเนาะเพราะผมดำ
อุ้ย
สวยมาก
แล้วสวยมาก
สวยมาก
สาวนุ่มนุ่มนิ่มสุด
เอาซับไทยด้วยวะ
네가 오던 날을 기억하고 있어.
<laughs> ขอโทษนะ
그날은 하얀 눈이 소리 없이 내 려
โอ้ยฉันขนลุกกับไอ้นี่มันอะ มันเป็น snowball เนาะ
온 날
ใช่ใช่ใช่
첫눈에 널 사랑하게 됐고
หวานมากแม่
영원할 거라는 걸 알고 있 었
โอ้ยฉันว่าผมดำสวยกว่าเนาะ
ผมดำสวยเอออืม
그 렇 게 우린 서로 알아 보 고
หวานมากหวานหวาน
점
นี่ว่าผมดำสวยกว่าผมสีก็
อืม
가까 워 져.
ดูเข้าอ่ะ
아직은 조금 낯설지만 그 미래를 난 볼 수가
<laughs>
แต่นี้ก็กลับมาผมปกตินี่เพลงที่แล้วผมน้ำเงินป่ะใช่ป่ะ
อุ้ยวอลคแต่ละคนคือดีมาก
나 보다 더 나를 잘 아는 건 네 버릇처럼 될 거란 걸.
เพลงนี้มาโชว์เสียงเนาะ
อืม
Forever, forever.
ดีเนาะแบบช่วงโควิดไงเขาไม่ให้เต้นไงหล่อนเขาเลยนั่งเอา
อืม
Forever,
อืม
forever. 가득 채울 맘을 내게
อุ้ย
영원히 행복
สวยเนาะหล่อน
อืม
하게 사랑하며 살 수 있게 늘 네 옆에 난 서 있 을게.
แต่ผมสีเหลืออยู่คนเดียว
เด่นเลย
จริง
늘 지금처 럼
เออเพลงนี้มันเป็นของวินเทอร์จริงๆ
อืม
ก็ดูวินเทอร์
พอมาก
หวานเจี๊ยบเลยอะ
จริง
โอ้ยเสียงแบบ
My baby, yeah.
โลโก้สีผม
โอ
โอ้
้
ไม่แล้วน่าแบบค่อยๆไล่ขึ้นไปเนาะ
ของ อุ้ยตาหวานมากเลย
นี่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 
때도 있다는 걸 알고 있어
นี่ปังว่ะ ningning มันปังว่ะ
그럴 땐 내
เป็นส่งว่ะ
เออ
난 너의 편이 되고 싶어
อืม
อืม
มีหนึ่ง
มีไม่
เอาเออ ความไม่ว่ะ
ฟังแล้วหนาวอ่ะ
หล่อนมันเหมือนเซเลอร์มูนเหมือนกันเนาะ เนาะ
ไม่เหมือนเซเลอร์มูนมาก
เออมันมีความแบบการ์ตูนอะไรเบา
ลูกสาว
잃지 않게 지켜줄게
ๆน่ารักจังเลยอ่ะ
อารมณ์แบบให้
แต่ว่าคนละ mood กับไอ้นี่เลยเนาะ Black Mamba เลยเนาะ
ใช่
อืม
노을이 아름다울 때까지 늘 네 옆에 난 걸어갈게 세상 모든
แต่นี้ชอบให้คาริน่าแบบผมลอนหน่อยๆฉันชอบฉันอยากเป็นไม่ใช่อะไร ฉันชอบมันนะเนี่ยฉันชอบลุคอย่างนี้อ่ะ
ผมรอนแบบเนี้ยสวย
เนาะ
เออฉันชอบมันลุค
มาก
ไม่ชอบ ningning
นี้
มาแล้ว
จังเลย
อืม
เออเออแต่ว่าเพลงนี้แบบไอ้นี่เนาะแบบดูแบ่งซีนเท่าๆกันนะเพลงที่แล้วคาริน่าเด่นไปหน่อย
ใช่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 
เกลียดซีนดีในที่สุด เอส เอ็ม มันก็เริ่มทำแบบนี้ได้
หนูจะไปต่อขนตานะ
อืม
ลด
เห็นขนตาแล้วแบบ
ทุกคน
เออ
ดูดิ
มันเหมือนแมวเจ้าแมว
ฉันอะฉันชอบคาริน่า
ลูกสาว
แจกความสดใสนะ
จริง
ว้า
อ้าวก็มีโผล่มาหน่อยนึงเออยังมีนิดนึง
ว
เออ
ก็แบบน้องเงียบไปหน่อยยังอุตส่าห์มีมาหน่อย
예쁜 것만 주고 싶어
หวานมากเมื่อกี้
Forever Forever
หูหวานมาก
อุ้ย
สวย
หน้าเมื่อกี้แบบ
영원히 행복하게
เซอร์ไพรส์อันเนี้ยเซอร์ไพรส์จริง
อันนี้สวยมากเลยอะ
사랑하며 살 수 있게
แต่คือเพลงแรกแบบเขาจะให้แบบดูแบบน้องมีลุคแบบไอ้นี่เหรอ
อาจจะ
เนาะแต่ผมดำก็สวยละ
지금처럼
เพราะว่า
นี่ฉัน love นางอ่ะ
Forever.
อุ้ย
โอเค
วิมาสี่เลย
เลิศนะหล่อนอันเนี้ย
ดี
อืม
ไม่มันดูเป็นเพลงที่แบบ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอแบบเป็นเพลงให้กำลังใจอ่ะเออ
เว้ย ไอยูมา
อืม
จริงหล่อน
ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้
เออไม่ได้นี่เหมือนกันไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านซับเลยดูแต่นี่อย่างเดียวน้องๆอย่าง
ฉันอ่านฉันอ่านฉันอ่านฉันนั่งอ่านความหมายอยู่
อ่านอ่านนิดนึง
เดียว แต่ว่า
ให้กำลังใจ
แต่ว่าเนี่ยคือเป็นชอบแนวแบบแม็ก Black Mamba ไง
อืม
เออแต่ว่าเพลงเนี้ยก็
อืม
อืม
คือเพราะนะแต่นี่ชอบแนวนั้นไง
อืม
ส่วนตัว
เซอร์ไพรส์น้อง gishell มาก
เอออันนี้ก็ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
คือแบบตอนที่น้องร้องขึ้นมาคือตกใจเลยตกจริงๆ
เออเพราะว่ารู้สึกว่า
เสียงเพราะมาก
เพราะว่าแบมมาไม่ค่อย
Black Mamba
เออยัง
น้องน้องไม่ได้
ร้อง
น้องไม่ค่อยมี
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ร้องเสียงเสียงไม่ได้ใช้เสียงนี้ร้องอ่ะ
เสียง ใช่ อืม
ใช่
แต่พอเป็นเพลงนี้เหมือนแบบ
ลองอืม
จริง
ฉันปลื้มปริ่ม
vocal สี่
เออ vocal สี่เลย
จริงเออจริง
จริง vocal สี่
อันเนี้ย
vocal สี่ visual
ไล่เสียงหนึ่ง
ใช่
สี่ dance สี่
high note
อืม
จริง
มา ningning
อืม
ที่สุด
คือสุด
ningning ก็คือ
ก็
สุด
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 ไม่ผิดหวังนะ
อืมมีการแบบ
ก็นะ
อืม
ไป
เออก็ส่งซะหน่อย
ส่ง
รอบที่แล้วเขาก็
จริง
high note อยู่คนเดียวไงรอบนี้เขาก็เลยแบ่บเออมีท่อนแบบส่งซะ
ใช
ส่ง
ยังไงเป็นเท่านี้
หน่อยอะไรซะหน่อย
ที่จับมือที่จับมือ
ขอดูอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปก็คือก็เมาส์กันไปด้วยแล้วกัน
โอเค
ขอดูอีกรอบนึง เอาเหรอเราเมาส์กันมาตลอดเลยเหรอ
เราเมากันมาโดยตลอด
เราเมาส์กันมาตลอดเลยเนาะ
แต่เพลงดีมากแบบ
คิดถึงเอ็กโซเหมือนกันนะ
มูดดีมาก
อืม
ใช
อ่ะ
่
มันมันเหมือน เห็นแว็บแรกอะนึกถึง Miracle in December ของ EXO
อ่าอ่า
อืม
นี่
ใช่
ยังพูดอยู่เลย
อุ้ยเนี่ย
สวยเนาะ
อุ้ยสวยมาก
เนี่ยชอบชอบ
หวานอ่ะ
ชอบตรงนี้มาก
สาวนุ่มนิ่ม
ลุกเนี่ยนะลุกในในบ้าน
จริง
มันมีหวาน
อ่ะสวยน่ารัก
พี่ฟุ
หวานแบบ
เนาะ
กดูคือดูอย่างเงี้ย
หวานปนเซ็กซี่อ่ะฉัน
อืมอืม
แล้วอยู่อย่างเงี้ยก็จริตมันดูแบบ
ชอบ
ฉันหวานฉันตัวเล็กอ่ะ
นี่น้องน้องหนาว
หวานอันนี้ก็หวาน
คือมันสวยแบบผู้หญิงเกาหลีอะ
ชอบตาน้อง
อืม
ห้องน้ำ
เนี่ย
จริงมันสวยเนาะ
ขึ้นมาก็คือขนลุกเลย
เสียงแบบ
อืม
มันมีความแบบกังวานมันนุ่มมันอะไรไม่รู้อ่ะ
พอ พอยิ้มแล้วมันก็แบบไอ้นี่ดีเนาะ
ตา
เหมือนเหมือนนางก็มาขายหลายลุคเนาะความความความรอบที่แล้วมันจะไม่ค่อยมียิ้มไงใช่ป่ะมัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
จะ fierce
อืม
อืม
<laughs>
นี่เอ้ยเดี๋ยวมานะ
นี่มีแตะออกนะ
แต่อะไรหนึ่ง
รีบตามมานะ
อยากได้ห้องแบบนี้จัง
เอออยากเป็นคาริน่าจัง
เนาะ
อืมมันจริตฉันชอบจริตคาริน่ามาก
จริงมันสวยอ่ะ
จริงจริง
อ้ายยังไง
แต่เสียงสี่คนมันไปด้วยกันเนาะ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
อุ้ยเหมือนชีเดบิวต์มานานแล้วนะเนี่ย
เออ
อืม
จริง
คือแบบ
มันเลิศ
เออ
ว่าปกติจะจะเป็นเขินๆหน่อยไงปกติถ้าเห็นวงใหม่ๆอ่ะ
ningning มันเลิศ
แล้วน้องเป็นน้องเล็กในใน วงด้วยใช่ไหม ningning
ใช่
ชอบท่อนนี้จัง
살 수 있게
เลิศ
อ่า
นางก็ยังแบบอุตส่าห์มีท่านะ
<laughs>
เนี่ยหล่อนดูนางก็ยังอุตส่าห์เอาพร้อมกันซะหน่อย
지금처럼
หวานมากน้องนาว
จริง
อันเนี้ยชอบชอบสิ่งนี้มาก
นี่
ค่อยๆไล่จ้าโชว์โชว์
ไป
skill ร้องอ่ะ
gishell ไปลูกปะ นี่
เลิศ
ปัง
อืม
ส่งลูกต่อ
ชอบมันนี้
ไป
นี
ไอ่
แล้วก็อย่างนี้เลย
อ่าฮะ นะ
때도 있다는 걸 알고 있어
ชอบจริตมันมาก
그럴 땐 내
สวยมาก
어깨 내 어줄게.
อืมสวยอ่ะ
난 너의 편이 되고 싶어
อันนี้คือน้องเพิ่งเดย์ใช่ไหม
จริงมันเก่งเหรอ
อืม
맑은 너의 영혼만큼
แล้วมาคนละแนวกับรอบที่แล้วเลยงง งงนึกว่าคนละวง
จริง สว่างเลยอะ
ชอบจีเซลผมดำมากเลยอะ
วันเดอร์เกิร์ลวะ
ผมดำสวยจริงนี่ยอมรับมากๆ
ใช่
영원히 행복하게
หวาย
เอ้ยมีเคาะเท้าเพิ่งเห็นนะเนี่ย
หวาน
อะไรนะ
มันมีเคาะเท้าเป็นท่าเคาะเท้าเมื่อกี้เออ
จริงเหรอ
늘 네 옆에 난
ว่าฉันชอบลุคนี้มัน
เนาะ
ฉันจะไปเรียนลุคนี้
세상 모든
เดี๋ยวไปซื้อที่ม้วนผมก่อน จะทำหลายอย่างเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ซื้อแหนบก่อนนะจะทำขนตาช่อๆแบบนี้
<laughs> มีหนีบหนีบ
เออ
ทำไงให้ผมเยอะแบบคาริน่า
โอ้ยยากแล้ว โอ้ยพูดถึงผมเนาะมันไอ้นี่จริงเนาะวงเนี้ย แต่ละ stage อะหล่อน
อื มชอบ
โอเค
อื ม
อืม
สายตาหนึ่ง
สะหน่อย
ทำให้ถึงทำให้นึกถึง
งานสายตา
เอส อี เอส อะ รู้จักไหมพี่กัน
หืม
เอส
หืม
อี เอส
เคยได้ยินวงที่แบบเก่าเลย
ขออยู่เงียบๆดีกว่า
เออเก่า
หวานม
เอ็มอ่ะ
เลยล่ะ
าก
น้องหนิงอะใช่เลย
Forever, forever 예쁜 것만 주고 싶어. Forever, forever 가득 채운 맘을 내게
แต่ก็คือดันวินเทอร์แหละชุดสีก็โดดออกมาแล้วอ่ะหล่อนสีผมด้วย
사랑하며 살 수 있게
แต่ยังไม่ดูลำเอียงเท่าเพลงที่แล้ว
네 옆에 난 서 있을게.
แต่ชุดก็ชมพูหน่อยแน่นอน
늘 지금처럼
โอเค
เพราะฉันชอบคาริน่า
Forever.
ฉันรักมันอ่ะ
เนี่ย
เหมือนสลับโลกกันเนาะ
อืม
อืม
เอสปา
เศร้าเหรอ
อ๋อซาจบเหรอซาจบใช่ปะ เอสปา ตอนจบจบแล้วจ้าดูสองรอบแล้วพอแล้วแต่อย่างที่บอกแหละรู้สึกว่าตั้งแต่รูปโปรโมทแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มาดัน winter
จริง
ด้วยธีมเพลงด้วยมันก็ดูเป็น winter
ใช่
แล้วก็ชุด
สีผม
ชุดน้องอีกเพราะว่าคนอื่นมันจะเป็นโทนม่วงกับน้ำเงินแต่ว่า
อืม
ใช่ใช่
ชุดชุดเอออะไรนะ
กระโปรงเป็นสีชมพู
เอ อของวินเทอร์เป็นสีชมพูและในเพลงเมื่อกี้ก็มีความด้วยสีผมด้วยอะไรอย่างงี้ก็ก็ดูโดดเด่นออกมาอืมประมาณนั้นแต่ไม่ได้ไม่เท่า Black Mamba ที่แบบคาริน่าคาริน่า
จริง
เอออันนี้ยังดูเกลี่ยเกลี่ยซีนพอๆกัน
อันนั้นคา คาริน่าหนึ่ง
อันนั้นก็คือแบบเห็นเป็นคาริน่าเลย
จริง ใช่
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 อ่าวิจารณ์กันหน่อยว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร
เป็นในเป็นเพลงใหม่ใน
อุ้ย
list อีกแล้วเพลงวน
เออแต่ว่าฟังสบายนะนี่
ใช่ใช่
ใช่
นี่รู้สึกว่าก็ก็ดีแหละที่แบบว่าเหมือนมีหลายแนวเหมือนโชว์ศักยภาพน้องอ่ะอันนี้ดูเป็น
ใช่
vocal ทั้งเพลงเลย
ใช่คือแบบคนก็จะได้รู้ไงว่าอัน
นุ้ย
วงมานี้วงนี้มาก็แบบ vocal ได้แล้ว vocal ได้ทั้ง
เออ
น้องหงายท้อง
สี่ไงเออ
จริง
อืม
เอาละโอ้โห
อ๋อเพิ่งรู้ว่าน้องหงายท้อง
น้องหงายท้องนะ
อืม
อืม
ดี
น่ารักแบบเป็นแจกความสดใส
ใช
ใช่
จริง
ใช่
่
ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจ
นี่ชอบภาพของวิดีโอนะ
อืม
ภาพของเอ็มวี
เออสวยเนาะ
โทนอะไรอย่างเงี้ย
สีโทนอะไรแบบเนี้ย
ใช่โทนสีโอเค
แต่ว่ารอบนี้เหมือนมีแค่สองลุคเองป่ะใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ใช่
เหมือนมีแค่ใน Snowball กับในบ้านป่ะใช่ป่ะแค่นี้เนาะเออก็ไม่ได้เหมือนรอบ
แค่ลุคนั้นใช่ใช่ใช่
Day คือเพลงเพลง Day ก็จะแบบใส่เต็มกว่านี้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเพลงแนวแบบให้กำลังใจอ่ะจะเยอะเนาะ
ใช่เยอะมากอืม
ใช่
ไม่ค่อยแบบไปในทางความรักอะไรเงี้ยจะเป็นแนวให้กำลังใจเยอะกว่า
ใช่ ก็ดีนะแบบว่า
ใน
เปิดคำแปล
อืม
สถานการณ์ช่วงนี้
ไปอ่านไปเออก็แบบ
เออ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีแบบให้กำลังใจแบบคนที่แบบวันหนึ่งแบบไม่มีใครอยู่ข้างๆวันหนึ่งดาวขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเพลงมาปลอบใจเรา
ฟัง เออ เอา เข้าตัวเองหรือเปล่า
โอเค
เจ๋
เฮ้ย
ย
ยังไง
เข้าตัวเองหรือเปล่า
ยังไง
ยังไง
ยังไงเนี่ย
แต่ก็คือฟังรอบสองเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้อ่านคำแปลอยู่ดี
ไม่ได้อ่านเหมือนกันก็ดูแต่หน้าน้องเหมือนกันก็เดี๋ยวค่อยไปฟังกัน
จริง
โอเค
ทีหลังอันนี้มาดูหน้าน้องเนาะโอเคไหมแต่ก็อาจจะไม่ได้ปังคือด้วยความที่เป็นคนชอบแบบแนว Black Mamba ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้อินกับเพลงนี้เท่าไหร่แต่คือเพลง Black Mamba แบบโอ้ยมันแบบจริตอะไรอย่างเงี้ยเออมันใส่เต็ม
ใช่ใช่
มันก็คนละแนวคนละ
มากท่าเต้น
ขนาดไม่
แบบไง
แบบนู่นนี่นั่นอ่ะ
ค่อยอินยังแบบ
โอ้
ยังอยู่
มันหนาว
แต่อันนี้ก็
อย่างเงี้ย
อ่ะมันหวานอ่ะ
ก็คือเป็นแบบใส่จริตเหมือนกันนะ
เออชอบแบบสายจริตแบบ
จริตแบบ
อืม โอเค
เออ
ตึง
ให้ดูแล้วมันแบบ
ตึงตึง เออเวลาแบบเวลาชอบสายแบบที่แบบพอฟังเพลงแล้วมันจะแบบ มันต้องยกมุมปากยิ้มอยู่ในแมสอ่ะเออมันต้องเป็นอะไรแบบนั้น
เฮ้
เวลาเวลาเดินอ่ะแล้วใส่
อ่ะ จริง
ใส่
ใช่มันต้องแบบ
ใส่หูฟังอ่ะแล้วมันไม่มีไม่มีใครเห็นหน้าเราแล้วมันก็ยิ้ม
Black Mamba แล้วแบบอยู่อย่างเงี้ย Black
ร้องอยู่ในแมส
จริงคือ
เออ
เราจะเราจะเบียวใน
ชอบสายนั้น
ใช
แม
เนี่ยเออถ้าวงผู้หญิงนี่จะชอบสายนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
เออ
เหมือนกันเหมือนพี่ปุ๊ก
อืม
เออประมาณนั้นแหละ
แต่นี่ นี่ชอบหลายแนวอยู่ก็โอ
อืม
แนวนี้ก็คือได้เลยชอบมาก
ก็ได้มันก็ได้แต่ว่าเพลงนี้คือนานมากเลยนะห้านาทีอ่ะพอ Black Mamba ไม่ไม่ถึงสามนาทีเลยทุกคน
ใช่ อืม ไม่แบบ นี่ว่าฟังก่อนนอนได้
ใช่ใช่ฟัง
ใช่
เออ
everyday ได้
ไม่ได้ว่า
เป็น
โอเค
ไม่เพลง
everyday
เออ
ไม่ได้
แบบ
จริง
เพลงไม่ได้น่าเบื่อนะแต่แบบ
อืม
เออมันสามารถฟังก่อนนอนได้แบบกล่อมห่ลับได้อยู่
ใช จริง
ฟังหน้าหนาวได้อีก
ก็ winter ขนาดนี้แล้วอะเนาะทุกคนโอเค
ได้ เออ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าสมมติว่าแบบชอบให้มา react กันเยอะๆแบบนี้อะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์คุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าถ้า ถ้าถ้าชอบให้มาแบบนี้ก็คอมเมนต์กันไว้หรือว่าแบบมีเพลงไหนแนะนำก็
ห้า
อืม
คอมเมนต์ไว้จะได้แบบเออนัดรวมตัวกันแบบนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่แบบจะนัดรวมตัวกันแบบนี้ถ่ายแบบนี้นะเพราะปกติจะเห็นหน้าฟุกคนเดียวนะจ๊ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Forever.
Forever, forever.